สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ทุกท่านนะครับ เมื่อนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ่งนะครับ ผมนะครับ เมื่อนี้พามา ไถกลบปุ๋ยนะครับ ผม กลบปุ๋ยมันนะครับ ผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ ไถกลบครับนะครับ รถแตกๆจอดอยู่ตั้งผุนนะครับ เศร้ามีแห้งนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมนะครับ นะครับ จะน้อยครับก็จะทำการนะครับ ไถกลบนะครับ ไถแล้วครับ ห้องแรกนะครับเนาะ เบิ่งครับ นะครับ รู้สึกว่าสิดีนะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนนะนะครับ ประหยัดแรงงานนะครับ หลายๆนะครับ ผมนะครับสำหรับ เอารถเขาลองมั่นนะครับ ผม ก็ประหยัดได้หลายนะครับ ผมหลายเลยนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ผม ปีที่แล้วนะครับ อ่า นุ่มน้ำมนต์ก็ได้ จ้างคนมาเอาหุ่นนะครับ ผมจ้างคนมาโศกหญ้ามาถากหญ้านะครับ กายเบิดเงินมาหน่อยนะครับ ผมสำหรับให้มั่นให้นี่นะครับ ปีนี้ เบิดบ่หลายครับ เอารถแตกๆเขานะครับ เบิดบ่หลายเบิดบ่พอ สามพันนะครับต้นทุนนะครับ เทิงค่า นอดค่านั่นค่านี่นะครับ ผม นะครับจิปาถะ ค่ายาค่ากินนะครับ ก็เบิดบ่หลายนะครับ ปีนี้ ถือว่าผ่านนะครับ ผมถือว่าผ่านนะครับ นะครับ ปุ๋ยนุ่มน้ำมนต์ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ บ้านแล้วนะครับลูกไส้ลูกไส้ครับ แม่บ้าน กับบ้านนะครับ ก็กำใส่เงามันแนวนี้นะครับ ผม กำใส่เงามันนะครับ กำใส่เงามันแนวนี้ กำใส่เงาไปนะครับ แล้วก็แล้วก็จัง แล้วก็จังเอารถไถไถนะครับ รถไถไถ นะครับกบสายขวานะครับ นะครับกบ กบขึ้นคือเก่านะครับ หลังจากที่เฮาอ่า ได้ ปราบหญ้าแล้วนะครับ ผมปราบหญ้าแล้ว ก็ เป็นเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมพอดีฝนตกมาใส่นะครับ ผม พอดีฝนตกมาใส่นะครับ เฮาก็ได้ ทำการปราบหญ้า ฝนตกมาใส่แล้วเฮาก็มา เฮาก็มายกขึ้นนะครับ ผมกบปุ๋ยนะครับ ลองนี้นะครับ นะครับ กบปุ๋ยนะครับ เอามาเบิ่งฟังพี่นะครับ ผมนะครับ นะครับ อ่าสำหรับปุ๋ย สำหรับปุ๋ยนุ่มน้ำมันก็ใส่นะครับ ใส่ปุ๋ยสูตร อ่าสูตรเสมอนะครับผมนะ ของกระต่ายนะครับกระต่ายดำนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ แล้วก็ผสมยูเรียนะครับผมผสมยูเรียน้ำนะครับผมเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นลำต้นมันใบมันนะครับ ขนมใส่ สองสูตรผสมกันนะครับผมนะครับ เฮาก็ ไปพักเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วนะครับผม แล้วก็เฮากับไป เบิ่งการไถกันเลยนะครับผม ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
แดดครับมันแดด
รถปีนครับรถปีนครับ งานเขาครับพี่น้องครับ <laughs> ไถมันขัดครับ ไถมันขัดกับล้อครับผม รถปีนครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับพี่น้องครับ นักรบย่อมมีบาดแผลจังสี่แหละครับ บ่เป็นเรื่องแปลกครับผม งานเขาแล้วครับ งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้ว ทำการเอารถถึงก่อนครับพี่น้อง นี่ครับนักรบย่อนมีบาดแผลครับ ขัดไถ ทางออกรถเนี่ย เอาแต่ท่าเดียวท่าเดียว
โอ้ย บ่แม่นนักถ่ายเนาะ
พอมีน็อตอยู่เดี๋ยวก็ต่อครับน็อตต่อ ถอดฐานครับพี่น้องครับถอดฐานก่อน สงสัยมันหิวนอนครับเมื่อคืนสงสัยว่าไหนนอน รถหิวนอน ที่ยังสู้ เอาก่อน เพียง ถานมันเอา เดี๋ยวแล้วนี่มันหิวนอน รถมันหิวนอน โอ้ยย่านยังได้ฝนอยู่ใต้ฟ้าไว้แห้งเดี๋ยว ย่านยังฝนอยู่ใต้ฟ้าจับเอาจับเอา
ว่าเบิ่งไปเบิ่งเขาก่อนเขาแล้วล่ะบอกคุณว่า
ยืนเอายืนเอา
อ้าวตัวนี้มันคือมา ปาถิ่มคักแท้เดี๋ยวนี้
เอา หนึ่งสองทีทีไปทางหาง
เอาเป็นยังไงยกเถอะ
เอาเออนี่แหละขึ้นหางนี่แล้ว
ความบ่ฮู้จังได
เออ เออ นี่แหละนักรบย่อมมีบาดแผลครับไป
ความบ่
ตายตาย
รถความ
ปีนนะครับบ่สูงแต่ว่าปีน ความ งานเขาเลย เมื่อยไถยังบ่เศร้ามาเมื่อยรถขึ้นอีกครับพี่น้องครับ
ผู้นั้นว่าอันมันบักเต้น่ะบ่มีหญ้าจักเส้นเพิ่นว่าของมึงอะหลายกะด้อเพิ่นว่า
อะไรเนี่ย
หลายกะยาว่ะ
ให้มันมันหยาธรรมดาละ คิดหยังไร เอาหางก้มหาง ห้าเกียร์ป่ะ
อือเป็นได
ค่าค่าเกียร์ค่าเกียร์กดเกียร์ อยู่ไปอยู่มา เออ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  มันสีมันมวน
ต่อแม่ แม่ขอเพิ่มแม่ต้อมห้าร้อยแม่เงินแม่บ่พอให้เขา อีกอย่าง อุ้ยบ่มีดอกยาย
พวกนี้ก็ได้ติดแอร์อยู่สั่น
โอ้ย ขนาดล่ะหนูมันพ่อไปคืนเนี่ย
ได้ซอสเด็ดเลยครับพี่น้องครับ ซอสเด็ดเลยมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดเอาได้ครับมันปีนมันปีนเองมันครับ ก็จะเติมลองนี้เนาะฮะเนาะ แม่น นี่เนาะ เอาแล้ว หันหัน โอเค มาแล้วบอกนี้เนาะ ยาวต่อครับพี่น้องครับยาวต่อ นี่แหละครับนักรบแนวนี่แหละครับ เปลี่ยนถอยถอยหลัง เร่งไส้นะครับ ไส้นะครับ ผู้น้อยนะครับ คนน้อยเฮ็ด มันไปแห้งมันเอาถึงว่าไปกับกำเดียวเอา สร้างน้อยครับนะครับวันนี้นะครับ ซอยพอนะครับผม ซอยทุนแรงได้ร้ายนะครับผม ครับ ลูกไส้ก็เป็นเวียกเนี่ยนะครับ เป็นเวียกอยู่ เร่งอันนี้ก็ได้ลูก
มาใส่สองตัว
ยกขึ้น ยกขึ้น ย่อขึ้นเออ ตอนนี้ก็ได้ เออเร่งซะเลยบาน ครับ มีการฝึกแหน่จังหน่อยนะครับผมนะครับ ใส่ฝีมือจังหน่อยนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นมันก็ นะครับ ใช้งานน่ะลำบากนะครับ ใส่ฝีมือจังหน่อย ลูกไส้นะครับกำลังได้เวียกนะครับผมนะกำลังเป็นบาวนะครับกำลังได้เวียกนะครับ ซอยแห้งพอหลายๆนะครับผมสำหรับลูกไส้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม สำหรับเอ่อ กบปุ๋ยร่องมันนะครับผม วันนี้มาใส่ปุ๋ยมันนะครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับภารกิจ อ่าวันนี้นะครับผม สบายไปอีก ให้หนึ่งครับผมนะครับ เอ่อ พี่น้องนะครับ เบิ้ง ช่องรวมพลแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ้งนะครับผมไปหาคลิปดีๆนะครับไม่พี่ให้น้องเบิ้งนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่องรวมพลคนมักเบิ้งนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผม